สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มเกมที่ 5 ประจำเช้าวันพฤหัสที่ 25 พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่คลับบรูซเปิดบ้านแพ้กับไลป์ซิกไป 0-5 ฮะ เกมนี้ทีมเยือนได้ 5 ประตูจากคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู แล้วก็เอมิลฟอสเบิร์กยิงไปคนละ 2 ประตู ส่วนอีก 1 ลูกมาจากอังเดซินวา แมนซิตี้เปิดบ้านเฉือนเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป 2-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากคีเลน เอ็มบัปเป้ครับ แต่ว่าเจ้าบ้านยิงแซง 2 ลูกรวดจากลาฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็กาเบรียลเชซุส แอตเลติโกมาดริดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเอซีมิลานไป 0-1 จากลูกยิงของจูเนียร์เมเซียส ลิเวอร์พูลครับเอาชนะปอร์โต้ไป 2-0 จากเตียโกอาคันทาร่าและก็โมฮัมเหม็ดซาลา เบซิกตัสแพ้ให้กับอาแจกไป 1-2 เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 ด้วยนะจากราชิดเกสเซลครับ แต่ว่าทีมเยือนยิงแซง 2 ลูกรวดจากเซบาสเตียนอัลแลครับยิง 2 ลูกเลย สปอร์ติ้งแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์ไป 3-1 เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากเปโดกอนชาเวสครับยิง 2 ลูกแล้วอีก 1 ลูกมาจากเปโดพอโล ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากดอนเยลมาเล่นครับแล้วก็เกมนี้ดอร์ทมุนด์ครับเอมเล่ชานโดนใบแดงไล่ออกไปด้วยนะ อินเตอร์ครับเปิดบ้านเอาชนะชัคเตอร์โดเนตไป 2-0 จากลูกยิงของเอดินเซโกครับเหมา 2 ประตูไปเลย แล้วก็ FC เชอร์ลีฟแพ้ให้กับทางเรอัลมาดริดไป 0-3 ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากดาวิดอาราบา โทนี่โครส แล้วก็คาริมเบนเซม่า ไปดูกันที่ตารางคะแนนครับ เริ่มที่กลุ่ม A อันดับ 1 ก็เป็นแมนซิตี้เก็บไป 12 คะแนน อันดับ 2 ปารีสแซงต์แชร์แมงมี 8 อันดับ 3 แล้วก็ 4 เป็นไลป์ซิกกับคลับบรูชมีทีมละ 4 คะแนน กลุ่มนี้เนี่ยแมนซิตี้แชมป์กลุ่มแน่นอนครับ ผ่านเข้ารอบเช่นเดียวกับปารีสแซงต์แชร์แมงที่ได้รองแชมป์กลุ่ม ในขณะที่ไลป์ซิกกับคลับบรูชต้องไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายว่าใครจะได้โควต้ายูโรปาลีกไป กลุ่ม B อันดับ 1 ก็เป็นลิเวอร์พูลครับ 5 นัดชนะรวดเก็บไป 15 คะแนนเต็มคว้าแชมป์กลุ่มแบบใสๆเลย อันดับ 2 ปอร์โต้มี 5 คะแนน อันดับ 3 แล้วก็ 4 เป็นแอตมาดริดกับเอซีมิลานมีทีมละ 4 กลุ่มนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเข้ารอบไปแล้วเนาะก็จะเหลืออันดับ 2 3 4 ครับปอร์โต้แอตมาดริดเอซีมิลานไปลุ้นเข้ารอบกันในนัดสุดท้าย กลุ่ม C อันดับ 1 อาแจกครับเก็บไป 15 คะแนนเต็ม อันดับ 2 สปอร์ติ้งมี 9 อันดับ 3 ดอร์ทมุนด์มี 6 อันดับ 4 เบซิกตัสมี 0 คะแนนนะฮะก็กลุ่มนี้อาแจกคว้าแชมป์กลุ่มแน่นอนผ่านเข้ารอบไปตั้งแต่ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะฮะแล้วก็รองแชมป์กลุ่มเป็นสปอร์ติ้งแน่นอนครับมี 9 คะแนนครับต่อให้นัดสุดท้ายแพ้แล้วดอร์ทมุนด์ชนะยังไงก็ head to head ดีกว่านะครับนั่นหมายความว่าดอร์ทมุนด์ที่ได้อันดับ 3 ก็จะไปเล่นยูโรปาลีกแทนนะครับผมในขณะที่เบซิกตัสก็ตกรอบไป กลุ่ม D อันดับ 1 เป็นเรอัลมาดริดมี 12 คะแนน อันดับ 2 อินเตอร์มี 10 อันดับ 3 FC เชอริฟมี 6 และอันดับ 4 ชัคเตอร์โดเนตมี 1 ฮะกลุ่มนี้เนี่ย เรอัลมาดริดกับอินเตอร์ครับเข้ารอบแน่นอน 100% ครับไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็รองแชมป์กลุ่มนะฮะในขณะที่ FC เชอริฟก็ได้ไปเล่นโควต้ายูโรปาลีกต่อนะฮะส่วนชัคเตอร์โดเนตก็ตกรอบไป ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นเลวันดอฟสกี้แล้วก็เซบาสเตียนอัลแลที่ยิงไปคนละ 9 ประตู เดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับเป็นเกมนัดที่ 6 ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมเริ่มกันที่คืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ 8 ธันวาคมก็จะมีปารีสเปิดบ้านเจอคลับบรูซไลป์ซิกพบแมนซิตี้เอซีมิลานเจอลิเวอร์พูลปอร์โต้พบแอตมาดริดอาแจ็กเจอสปอร์ติ้งดอร์ทมุนด์พบเบซิกตัสเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจออินเตอร์แล้วก็ชัคเตอร์จะเจอกับเชอริฟ ตามด้วยคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสที่ 9 ธันวาคมบาเยิร์นครับเปิดบ้านเจอบาร์ซ่าเบนฟิก้าพบดินาโมเคียฟอาตาลันตาเจอเบียริลแมนยูเปิดบ้านเจอกับยังบอยซอสบัวพบเซบียาโวลฟสบวกเจอลิวยูเวนตุสเปิดบ้านเจอมาโมแล้วก็เซนิตจะพบกับเชลซี